ท่านรักได้ยินใช่ไหมครับเครื่องโยนเนี่ย
ได้ยินได้ยินชัดเจน
โอเค ถ้างั้นใช้เครื่องโยนก่อนจะพูดนิดนึงว่า ตอนเรื่องกรณีของท่านลือคมเนี่ยมันเป็น case study เป็นบทเรียน เรื่องใหญ่ของอโศกเลยนะ ขนาดท่านสิกขาเองยังพูดในที่ประชุมเลยบอกว่า เรื่องท่านลือคมนี่คนไปเยอะเกินกว่าที่คิด งานศพของอาตมาเนี่ยมันจะมีคนขนาดนี้หรือเปล่ามันไม่น่าจะเยอะเพราะอาตมาเป็นสายที่ ไม่ค่อยสำคัญอะไรท่านพูดตรงๆเลยนะเหมือนกับท่านจะติงท่านจะดุเป็นหลัก มันก็เลย ทำให้คนคิดว่า ผมก็มานั่งนึกจากท่านลือคมมาสายเมตตามีน้ำใจเอื้อเฟื้อ ทำเพื่อคนนู้นคนนี้ตลอดแล้วก็ท่านไม่ติงไม่ดุไม่ว่าใครเป็นสายมหายานที่มีน้ำใจ ซึ่งตรงนี้ ทำให้เกิดความสั่นกระเพื่อมในหมู่สงฆ์นักบวชพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ตั้งสนสิกมาเนี่ยก็มีงานรำลึกบรรพชนอย่างที่ศรีมาเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไปกันหลายองค์ เหมือนกับว่าจะเริ่มแต่แรกตอนนี้พอท่านไปก็ ตรงนี้ว่าจะบูมงานทุกงานจัดที่ประหลาดตอนนี้เริ่มจะ ปรับเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแล้ว ว่า ไม่ใช่ว่าจัดงานทุกที่อยู่ที่บ้านลาดแล้ว ก็คนจะมาเยอะ เสมอไปมันก็ไม่ใช่ละ มันหมายว่า ความคำตอบก็คือว่าใครที่มีน้ำใจมีเมตตามีความเอื้อเฟื้อตรงนั้นต่างหากที่คนไปกันเยอะ เลยมองว่า ความ รักความห่วงใยความมีน้ำใจแบบมหายานเนี่ยมันมีผลพลังลึกมาก เนี่ยกรณีที่ลือคมจะชัดเจนเลยว่าคนไปเป็นพัน มากกว่างานพุทธาที่ผ่านมาอีกคือซ้ำไป ซึ่งตรงนี้ก็เลย เมื่อถึงว่าที่ท่านรัก เคยพูดถึงเรื่องจะทำอะไรศาลาบรรพชนอะไรหรืออย่างต่างเนี้ยหอบรรพชนอะไรเนี่ยไอ้ตรงนี้เมื่อกี้ผมพยายามแทรกท่านรักท่านไม่ได้ยินเลยเครื่องผมนี่มีปัญหาละเครื่องใหม่ เดี๋ยวตัวอย่างหนึ่ง ไอ้หอบรรพชนตรงนี้ คนที่ตายไปแล้วแล้วก็อยู่ไปอยู่หรืออยู่แล้วหายไปออกจากกลุ่มอะไรไปเนี่ย เหมือนถูกลืมจากกลุ่มไปเลยนะตอนเนี้ย หรือสำนักที่เห็นต่างแล้วออกไปแต่ตอนอยู่ก็มีความดีตั้งเยอะแยะ เขาไม่มีใครพูดถึงไม่พูดถึงในกลุ่มใหญ่ไม่พูดถึงซึ่ง พอมีสิ่งอะไรที่ต่างนิดหน่อยมันก็เลยเหมือนกับตีทิ้งกันหมด แล้วก็ใครที่ คอย ตรงกันข้ามกลับที่ทางนี้เนี่ยมีการประชุมกันในหมู่สงฆ์สิ่งมากผมก็พอจะรู้ข่าวเรื่องวิเคราะห์เรื่องตรงนี้ว่า มันเดินอะไรผิดพลาดกันไหมเอากรณีถ้าคือคมมันเป็นกรณีศึกษาเลย ก็เลยก็ออกมากระแสว่า ตอบรับว่า ให้นึกถึงความมีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้ออะไรกันคือออกไปทางมหายานละ ผมเชื่อว่าต้องเปลี่ยนนะมีอะไรเปลี่ยนบางอย่างจุดนี้ไม่งั้นมวลอโศกมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละองค์ที่อยู่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าบารมีเท่าพ่อครู ถ้าไม่เปลี่ยนแนวเนี่ยจริยธรรมก็จะไม่จะห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าออกมาแนวเอื้อเฟื้อเมตตากันเนี่ย หรือถ้าขัดเกลาก็จะว่าวงในที่แบบเต็มใจกันนอกนั้นก็จะเน้นเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน ตรงนี้มากกว่าที่จะเปลี่ยนผมรู้นะว่าที่ผมดูรู้สึกว่าทิศทางตรงนี้จะเปลี่ยน เพราะนั้นก็เลยอยาก
มันมีไม่เท่าพ่อหรอกแม่
จะเห็นว่า แต่เป็นระยะแต่มีผลละมันจะมีทิศทางแนวโน้ม เพราะฉะนั้นงานต่างๆที่จัดต่อไปอาจจะไม่ได้มุ่งที่ศีรษะเป็นหลักละ ที่บ้านลาดเป็นหลักละ อาจจะกระจายไปอะไรเหมือนกับ ให้มันกว้างไปเผื่อคนทุกพื้นฐานอื่นที่คนมีน้อย ก็ที่ไหนมีเยอะก็จะแชร์กันไปช่วยจัดช่วยกันเตรียมงานให้เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น อย่างงานทุกอย่างงานพุทธาที่ ปฐมเนี่ย ก็จะมีคนไปช่วยหลายที่ อย่างฐานขยะสคจเนี่ยกับสันติกับบ้านลาดก็ไปช่วยที่ปฐมปฐมขาดคนตรงนี้มันก็เลยเกิดผลได้ว่า ตรงไหนขาดคนตรงไหนก็มีคนไปเอื้อเฟื้อกันเหมือนกับเป็นบ้านเดียวกันหลังใหญ่ ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอะไรเงี้ย แนวทิศทางเถรวาทที่แบบจะ อยู่ในรูอยู่ในกระปุกตัวใครตัวมัน พุทธานตัวเองมันไม่ใช่คำตอบที่ว่าอโศกจะกว้างขึ้นละ เพราะว่าบารมีผู้นำมันต่างกันไง ขณะพอท่านมีบารมีเยอะมันมวลก็ยังไม่เยอะแล้วก็เกิด ลูกๆของอื่นบารมีไม่ขนาดพ่อท่านนะ คนบริวารมันจะเข้ามาน้อยหรือเข้ามาแล้วก็กระเด็นออกไป มวลมันก็จะน้อยมันก็ไปได้ไม่นาน เพราะขนาดท่านดีขายังถามที่ประชุมเลยว่าเอ๊ะ อาตมาว่ามันต้องปรับทิศทางนะพูดอย่างนี้เลยนะ ว่าพ่ออาตมานี่ก็แปลกว่าทำไมท่านลือคมคนไปเยอะว่าท่านออกท่านดีขาบอกเองว่าเพราะว่าท่านลือคมนี่ไม่จริงไม่ว่าใครมีน้ำใจช่วยเหลือคนอะไร ท่านก็บอกว่าเนี่ยขนาดอาตมามีแต่ติงคนนู้นคนนี้คนนั้นสงสัยต้องปรับท่าทีเนี่ยก็พูดออกมาเลยที่ประชุมเลยนะ ก็แสดงว่าเป็นข้อดี
สุดยอดสุดยอดเลยฟังแล้วปลื้มมากเลย
เพราะฉะนั้น ที่ท่านพูดที่ประชุมเลยเนี่ยทำนองแบบนี้อาจจะไม่ตรงเป๊ะหมดแต่เหมือนกับว่า
คุณจะดีไหมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
งานศพอาตมาควรจะมาแบบนี้ไหมเนี่ยอาตมาติงเขาเยอะนะอะไรเงี้ย
<laughs>
เสร็จแล้ว เนี่ยพวกนี้งานสีมาเนี่ย สีมาโศกนี่จัดงานครบรอบบรรพชนนะ เนี่ยทางธรรมนาติวาสไปกันเยอะเลยนะ เหมือนกับเริ่มนึกถึงข้างนอกละ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตัว บรรพชนเนี่ยอโศกเนี่ย ทุกวันนี้ไม่มีการเก็บข้อมูล ไม่มีการเก็บข้อมูล ผมเพราะฉะนั้นคุยประชุมสคจเนี่ย ผมยังพูดในที่ประชุมเลยบอกว่า ประวัติสคจหรือทีวีเนี่ยเป็นมาไงเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องเลย คนที่บุกเบิกก่อตั้งมาฝ่าฟันมาขนาดไหนเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่อง มันเหมือนกับลืม ลืมสิ่งที่คนบรรพชนบุกเบิกมาให้ แล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วมันก็เป็นความไม่สมบูรณ์ มันต้องมีรากเก่าของความเมตตาความน้ำใจเหมือนคนจีนที่มีปู่มีบรรพชนมีฮวงจุ้ยมีอะไร มันอาจจะเป็นสิ่งที่งมงายแต่มันเป็นตัวผูกพันทางใจกัน ก็ยังพูดกับมันสกจว่าเนี่ยมันเราขาดตรงนี้ไปเยอะนะ ตัวเอื้อเฟื้อตัวเผื่อแผ่ตัวรำลึกบุญคุณกตัญญูอะไรเนี่ย จะเดินแต่ไปข้างหน้าขัดเกลากันอย่างเดียว ขัดกันจนหนังถลอกกันเลยผมก็คุยไปแล้วกันนะ แต่สิ่งที่เขาดีเยอะแยะสิ่งที่เขาดีตั้งเยอะแยะเนี่ย
<laughs>
พอเขาผิดพลาดอะไรนิดหน่อยโอ้โหตีทิ้งหมดเลย ก็เลยคุยนี่มาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเดิมแท้จะทำ ประวัติญาติธรรมเก่าๆที่รวบรวมมาเนี่ยจากสารโศกจากอะไรที่มันบันทึกไว้ แล้วก็ที่พอมีข้อมูลท่านหรือใครมีเนี่ย ตรงนี้อโศกมันขาดอยู่ไม่มีใครคิดจะทำ ผมเคยได้ยินครั้งท่านเดิมแท้จะทำหอบรรพชนอะไรสักอย่างในที่ศีรษะก็เคยได้ยินนะท่านนะ
ครับ
มันก็เงียบไปท่านก็ไม่ได้ทำ ไม่รู้ว่าท่านที่ไม่ได้ทำเพราะว่ามันไม่มีแรงสนับสนุนหรืออะไรผมไม่รู้นะ แต่เคยได้ยินท่านบอกว่าท่านจะทำหอบรรพชนแล้วก็เงียบหายไป
ใช่
เพราะตรงนี้ท่านผมสรุปด้วยกัน ที่จริงอ่ะผมพูดแทรกท่าน 7-8 ครั้งเลยนะไม่ใช่ไม่พูดเลยนะ
โอ้โห
ไมค์ก็เปิด แต่ท่านไม่ได้ยินผมเอ๊ะหรือว่าท่าน ก็เลยคิดไปเลยแค่เมื่อกี้ตัดสินใจถามโยลองเอายืมเครื่องนี้มาพูดก็ได้ยินอย่างเงี้ย นั่นก็ตรงนี้ก็สรุปเนี่ยก็ผมสรุปว่า ความมีน้ำใจมีเมตตาเอื้อเฟื้อกันระลึกถึงกันถึงความดีกันเนี่ย ตอนเนี้ยมันน่าจะค่อยๆกลับคืนมา ถ้าเดินสายเถรวาทอย่างเดียวเนี่ยอโศกมันก็จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ ท่านต้องออกมาทางมหายานแล้ว ก็คือเอื้อเฟื้อกัน ส่วนสายลึกๆใครจะยังไงก็ค่อยว่ากันไปเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มเล็กไป อย่างเงี้ยอโศกมันจะไปได้กว้างขึ้น นี่วิเคราะห์ออกมาประเด็นนี้ฮะ ก็เลยมองว่า มันน่าจะถึงเวลาที่ ความเอื้อเฟื้อความมีน้ำใจนี่จะกลับคืนมาแล้วแต่ว่าจะเป็นแบบไหนผมไม่รู้แต่เสียงสะท้อนมันเป็นอย่างนั้นงั้นแสดงความเห็นแค่นี้ครับท่าน
สุดยอดสรุปสุดยอดเลย
ฟันธงไปเลยว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกชัดเจน
อืม
ใช้คำว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ส่วน การขัดเกลา มันก็จะ
อ๋อ
เหมือนกับเพิ่มคนมีคุณธรรมแต่มันไม่เพิ่มปริมาณ มันต้องได้สัดส่วนจังหวะไหนควรใช้เมตตาจังหวะไหนควรใช้ขัดเกลา
อืม
มันก็เล็ดมันอยู่ที่ศิลปะหลายอย่าง แต่ถ้าขาดเมตตาแล้ว สะดุดหมดเลย มันเป็นพลังเย็นโอบอุ้มโลกผมสรุปแค่นี้เลยกันครับท่าน
ครับ
ถ้าที่รู้ๆตอนนี้อนุโลมให้ใช้อะไรนะพัดลมเย็นอะไรเย็นๆได้หมดแล้วนะ เพราะว่าโลกมันร้อนเหลือเกิน
<laughs> ใช่ <laughs> โอเค
ท่านเดี๋ยววันนี้โยเขามีเคสให้เขาเสนอได้ไหมมันถึงคิวเขาแล้ว
ครับพอดีเลยกำลังจะบอกว่าเข้าสู่ระบบ อนุมัติเคสได้แล้วครับของผมวันนี้ผมรายงานนิดนึงวันนี้
โอเคค่ะของโยเป็นเด็กชายวรวิทย์ค่ะ อายุ13 ปีโรงเรียนบ้านห้วยค่ะ ก็ อยู่กับยายเหมือนกันค่ะ เด็กส่วนมากเดี๋ยวนี้มันมีเป็นเด็ก คือสังคมเดี๋ยวนี้ก็อย่างว่านะพ่อแม่จะเลิกกันอะไรซะ มา สงสารเหมือนกันสังคมของเด็ก
อืม
แต่เด็กก็นิสัยดีค่ะมันก็แปลกนะอะไรที่มันท่องไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดีอ่ะถ้ามีพ่อแม่เต็มร้อยเด็กมันก็ไม่ค่อยดี มันจะมีอะไรที่ทดแทนกันหรือเปล่า
อืม ครับ ก็คงอยู่ในสถานะที่พวกเราร่วมกันอนุมัตินะครับ
สาธุ มีเคสหนึ่งอยู่ที่นานาธรรมเนี่ย เขาก็เป็นเด็กกตัญญู ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ม.3 หรือม.4 นี่แหละ ก็ว่าจะออกให้เขาเหมือนกันแต่ก็เอาในนามพระโพธิสัตว์เนี่ยนะแจ้งไว้ ไปได้เจอทางวัดเราจะออกเอง500 บาทได้กับเขา ดีไหมไปเห็นด้วยสาธุ
สาธุสาธุสาธุ ผมรายงานนิดนึงนะครับวันนี้ผมไปที่ สันติอโศกเนี่ยผมก็ไปเห็นอาแกนไทยเนี่ยโอ้โห ก้มหน้าก้มตาดูแลตึกวิหารพันปี ก็มีอยู่หนึ่งเดียวอยู่ข้างบนทั้งกวาดทั้งตากแดดทั้งอะไรอะไรทั้ง ผมไปดูแล้วพอดีผมจะเอาเงินไปให้อาสินขวัญปรากฏว่าไม่เจอตัว ผมก็เลยโอ้โหอาแก่นไทยนี่ก็แก่แล้วอะไรแล้วนะ ก็ไม่ต้องไปถามหรอกว่าแกจะมีเงินอะไรหรือเปล่านะ เบิกอะไรก็คงจะไม่ใช่ง่ายก็เลยบอกงั้นก็ขออนุญาตอนุมัติให้อาแก่นไทยไปก่อนเดี๋ยวผมไปวนเอารอบหน้าก็แล้วกัน ก็ขอแจ้งให้ทราบแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
สาธุสาธุเอ๊ะเขามีน้องสาวชื่อเฮียงเนี่ยไหมคนหนึ่งไม่รู้อยู่วัดหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่วัดอยู่ที่อื่น
เหรอ อันนี้เขาก็อยู่มานานเหมือนกันนะน้องสาวก็อยู่มานาน
นานมากเลย
สนิทกับท่านฉันทโส จำได้อยู่พี่ชายที่แก่นไทยตอนนั้นแก่นไทยก็ไปไปมาอยู่แต่น้องสาวก็อยู่ประจำนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ยอยู่ชมลออยู่ชมลอทั้งคู่อยู่กันนานมาก
น้อง
ครับแต่ละท่านสรุปเดือนที่ผ่านมานิดหน่อยครับกุ้งสรุปเดือนของตัวเองนิดหน่อยเดือนนี้ทำอะไรบ้าง
ไม่จะพูดแล้ว
เดี๋ยวให้ท่านเกตุสรุป
อาจารย์ไม่มีอะไรพูดก่อนนะ
ผม
พูดแล้วเดี๋ยวอาตมาก็สรุปทีหลัง
ได้ยินฟังแล้วผมซาบซึ้งใจแล้วครับพูดไม่ออกแล้ว
โอเค ก็ถือว่าฟังเรื่องของมันเตนะก็สรุปของมันเตติกานี่แหละ ถือว่าประทับใจของท่านลือคมด้วยก็ฟังเรื่องราวที่อาเสกมาถ่ายทอดก็ประทับใจอนุโมทนาก็ถือว่าใจเป็นบุญนะได้ฟังคำที่ว่าเนี่ยท่าน อะไรท่าน ได้เห็นงานศพครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ย ที่ท่านคล้ายๆว่าจะว่าตื่นเนี่ยอะไร ทำนองนั้นก็ได้ นั่นแหละถ้าท่านฟังหมู่สงฆ์รับรองเลย นะทุกอย่างเจริญแน่ อโศกเรา ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญธรรมทุกคน
สาธุสาธุสาธุ
รู้